วันนี้นะครับเราจะทำการนะครับมาเปิดกล่องนะครับ สินค้าตัวใหม่ก็คือ Evo Extension นะครับซึ่งเป็นเกจวัดอัจฉริยะของทาง Evo นะครับว่ามีอะไรบ้างเรามาชมพร้อมกันเลยครับ นะครับกล่องแรกนะครับก็จะเป็นกล่องที่ นะครับที่ทำการใส่ตัวเกจวัด นะครับ อันนี้นะครับเกจวัด ปึ๊บขอลอกฟิล์มออกนะครับอันนี้ครับเกจวัดของ Evo Extension นะครับ แล้วกล่องต่อไปนะครับจะมีสาย ให้ไปใช้กันครับเป็นสาย ของพอร์ต OBD2 ครับก็จะมีตัวขาจับครับ นะครับวิธีการติดตั้งนะครับง่ายๆมากครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เราก็ทำการเสียบนะครับสาย เข้ากับตัวข้างหลังเกจนะครับผม นะครับอันนี้ก็คือด้านหลังเกจก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสายอีกฝั่งนะครับเราก็เสียบเข้ากับชุดปลั๊ก OBD2 ข้างล่างของรถยนต์นะครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วที่เหลือนะครับเพื่อนๆก็สามารถเก็บสายได้เองนะครับว่าอยากเอาเกจวัด ตัวอีทาง Evo Extension ไว้ตรงไหนของรถยนต์นะครับ ครับแล้วเราก็ทำการลองสตาร์ทเครื่องยนต์ทดสอบกันนะครับ
ก็
เสียบสายแล้วเราก็เลือก select mode port OBD2 ครับ
เลือกได้สองอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นโหมดOBD2 กับ GPS ครับ นะครับตอนนี้เราก็กำลังรอเชื่อมต่อครับ จากตัวเกจวัดกับพอร์ต OBD2 ครับ กำลังค้นหาอยู่ครับเจอเรียบร้อยครับผม อันนี้นะครับ ก็เจอเรียบร้อยจะตั้ง ครับ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับเราเพื่อนๆอยากจะติดตั้งไว้แบบดูดกระจกหรือไว้แปะตรงไหนแบบสวยๆติดตั้งได้ด้วยตัวท่านเองครับอันนี้นะครับไม่ต้องไปร้านนะครับไม่ต้องไปหาช่างครับผมสามารถสั่งแล้วสามารถไปติดตั้งเองได้นะครับหรือถ้าอยากเก็บสายสวยๆนะครับเพื่อนๆอาจจะไปหาร้านแถวๆบ้านนะครับช่วยในการทำการเก็บสายก็ได้ครับ ครับวันนี้เราจะมาดูฟังก์ชันนะครับตัว Evo Extension กันครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับและมีหน้าจอกี่กราฟิกนะครับอันนี้คือหน้าจอรวมนะครับอันนี้ก็คือจะบอกค่าต่างๆนะครับ ก็จะมี speed นะครับความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ AF นะครับอันนี้ก็จะเป็น ASL นะครับความสูงนะครับระดับความสูงจากน้ำทะเลนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นโวลต์แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัด boost นะครับนี่ก็คือจะเป็นทิศตอนนี้นะครับรถมุ่งหน้าไปอยู่ทางทิศเหนือครับที่เราจอดรถ อันนี้จะเป็นระยะทางตั้งแต่เราสตาร์ทรถนะครับตอนนี้ก็คือไม่ได้วิ่งไปไหนก็จะเป็น 0.0 นะครับอันนี้เป็นนาทีว่าเรา สตาร์ทมากี่นาทีแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นGPS ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาครับแล้วก็จะเป็นหน้าดูหน้าอื่นกันต่ออันนี้ก็จะมีค่าที่ซ่อนอยู่อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นรอบเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นอัตราการสิ้นเปลือง MAP นะครับอันนี้ก็เป็น oil temp อย่างเงี้ยครับจะมีค่าที่ซ่อนอยู่ ครับผม นี่ก็หน้านี้จะอยู่ประมาณนี้ครับ ครับผมแล้วต่อไปเราจะมาดูหน้ากราฟิกหน้าอื่นกันครับครับหน้านี้จะเป็นทดสอบนะครับอัตราเร่งครับครับแล้วก็หน้าต่อไปก็จะเป็นทดสอบระยะเบรกครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่แสดงข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งกราฟิกครับครับ ครับอันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งหน้าครับ นะครับกราฟิกหน้าจอมีหลายรูปแบบครับอันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งหน้ากราฟิกครับที่สวยงามครับหน้านี้ด้านล่างจะบอกตำแหน่งละติจูดลองจิจูดนะครับครับผม หน้านี้ก็จะมีรอบเครื่องยนต์เราจะมาเร่งรอบเครื่องยนต์กันนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็เราจะมาทดสอบฟังก์ชันต่อไปนะให้เพื่อนๆดูกันนะครับนี่ดีกว่าครับหาอุณหภูมิน้ำดีกว่าตอนนี้อยู่ที่88องศานะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกว่า8ต่ำกว่า88องศา เพื่ออะไรครับเพื่อที่ทำให้ทุกท่านเห็นว่าถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนนะครับ มันจะแจ้งเตือนเป็นไอคอนครับอันนี้88ครับเราก็จะมาที่เมนูแจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำครับ ครับ เนี่ยผมตั้งไว้82แล้วกันครับ เนี่ยครับผม นะครับจะมีเป็นไอคอนแจ้งเตือนนะครับ พร้อมทั้งเสียงนะครับแล้วก็จะเป็น shift light ครับ อันนี้ผมตั้งไว้ปกตินะครับอยู่ที่100แล้วกันนะครับ ก็คือปกติครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในรถยนต์จะดีมากเลยครับเพราะว่ารถทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็น รถรุ่นไหนนะครับมันก็จะมีโอกาสที่ระบบระบายความร้อนจะมีปัญหาถูกไหมครับอาจจะ เกิดพัดลมไฟฟ้าเสียเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้หม้อน้ำรั่วตอนไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับหม้อน้ำตันเราก็ไม่รู้แต่ตัวนี้ครับจะสามารถบอกเราได้ครับงั้นเรามาชมนะครับฟังก์ชันที่สามารถแจ้งเตือนในค่า peak ได้นะครับว่าจะมีค่าอะไรมั่งที่ขึ้น warning นะครับให้เราไปหน้าเมนูนะครับคือการกดค้างไว้นะครับแล้วก็ลงมานะครับบรรทัดที่2คือติดตั้งเราก็มาปรับนะครับ ก็คืออันแรกครับจะเป็นแจ้งเตือนความเร็วนะครับแจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำแจ้งเตือนรอบเครื่องยนต์นะครับแจ้งเตือนกำลังไฟแบตเตอรี่นะครับกำลังไฟแบตเตอรี่ก็สำคัญครับไปชาร์จเราจะเสียตอนไหนเราบางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับถ้าเรารู้ก่อนนะครับเราก็จะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและถูกต้องครับ แล้วก็หน้าจอสามารถปรับความสว่างหรือปรับเป็น auto ได้นะครับแล้วก็หน้าปรับความเร็วคืออะไรครับก็คือมันจะมี2หน้านะครับหน้าคือเป็นหน้า GPS นะครับกับหน้าอีกหน้าหนึ่งก็คือเป็นหน้าที่เสียบพอร์ต OBD2 ถ้าเกิดความเร็วไม่ตรงเราสามารถ calibrate ค่าได้จากหน้านี้ครับ นะครับเมนูก็ มีหลายเมนูครับเป็นภาษาไทยใช้งานง่าย ครับผมภาษาก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ